สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนู ผัดบวบกุ้งสดรับประทานกันค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้เลยค่ะ เราจะมีกุ้งสด มีบวบ ต้นหอมผักชี พริกแห้ง กระเทียม ส่วนเครื่องปรุงรสของเราก็จะมีน้ำมันพืช ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว และก็มีรสดี ชูรสค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำกุ้งค่ะมาล้างทำความสะอาดแกะเปลือกออกเลยค่ะ เมื่อเราแกะกุ้งได้ปริมาณที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาหั่นบวบเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะ เราก็จะมาหั่นต้นหอมผักชีต่อเลยค่ะ เราจะตัดส่วนของรากผักชีนะคะ ไว้ตำใส่กับกระเทียมค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำไปผัด ไปเจียวกับน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ มันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาโขลกพริกเลยค่ะ เมื่อโขลกพริกได้ที่แล้ว เราก็จะเตรียมกระทะเลยค่ะ เทน้ำมันพืชลงไปค่ะ และนำพริกที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปผัด จนมีกลิ่นหอมและเหลืองค่ะ เมื่อเราผัดพริกกระเทียมได้ที่แล้ว เราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เราจะผัดให้เนื้อกุ้งเหลืองเล็กน้อยนะคะ และเราก็จะใส่บวบลงไปเลยค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าบวบของเราจะยุบตัวและสุก เราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว รสดี ชูรสค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้าน้ำเข้าเนื้อเลยค่ะ เมื่อบวบและกุ้งของเราสุกเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะโรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เราจะผัดคลุกเคล้านะคะ ให้หอมผักชีของเรายุบตัว แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ผัดบวบกุ้งสดของเรา สีสันน่ารับประทาน และเราก็ชิมดูรสชาติได้เลยค่ะ ว่าได้รสชาติที่เราต้องการหรือยัง เมนูของเราทำได้ง่ายๆค่ะ และเราก็พร้อมที่จะไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ สีสันน่ารับประทาน และยังมีรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ